รีวิวค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลสำหรับเด็ก สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาค่าชดเชยมาช่วยในการชดเชยรายได้ให้กับผู้ปกครองหรือว่าส่วนต่างในการรักษาโรงพยาบาลที่มีส่วนเกิน เนื่องจากว่าเวลานอนทีนะคะน้องก็จะนอนหลายคืนนะ วันนี้ฟ้ามีตัวที่ฟ้าซื้อมาแนะนำค่ะ เวลาที่นอนโรงพยาบาลนะคะ ก็จะได้ค่าชดเชยคืนละ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเรานอนห้อง ไอ ซี ยู อะค่ะ ผลประโยชน์ก็จะเพิ่มเป็น สาม เท่าก็คือ สามพัน บาทต่อคืนค่ะ รวมแล้วเนี่ยจ่ายสูงสุดไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าหากมีกรณีผ่าตัดแล้วมีการวางยาสลบหรือว่าฉีดยาชาเข้าไขสันหลังอะค่ะเขาก็จะให้ ห้าพัน บาทต่อการรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งค่ะ กรณีรักษาด้วยโรคร้ายแรงเฉียบพลัน สิบสาม โรคดังนี้ ประกันจะจ่ายให้ สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง กรณีวันที่ออกโรงพยาบาลแล้วมีค่ายากลับบ้านนะคะ อันนี้ประกันก็จะจ่ายให้เสมือนว่านอนอีกคืนนึงนะ เป็น หนึ่งพัน บาท ต่อการเข้ารับการรักษาแต่ละครั้ง และมีผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาเพิ่มเติมค่าชดเชยนะคะ แต่ว่าเราต้องซื้อพ่วงกับตัวหลักที่เป็นทุนประกันชีวิตขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทด้วยค่ะ หากใครสนใจซื้อประกันค่าชดเชยรายได้ให้กับลูกเวลานอนโรงพยาบาลนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลแล้วก็เบี้ยประกันกับฟ้าได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ